สวัสดีครับช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับผม ฝนตกชุกนะครับผม ฝนตกบ่อยมากนะครับผม ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเลยนะครับ <laughs> ก็ขออภัยเพื่อนด้วยครับผมที่ติดตามอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าฝนหยุดเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้ดูกันนะครับเนาะสำหรับแฟนคลับนะครับที่คอยดูคอยติดตามนะครับ ว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้กรีดแต่งเท่าไหร่นะครับ ก็คือกรีดแต่งให้ดูทุกต้นแล้วนะครับ <laughs> ก็รอมันโตนะครับเนาะนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกบ่อยมากครับ ก็เดี๋ยวถ้าฝนหยุดผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับการกรีดแต่งมะพร้าวบอนไซนะครับ นะครับ ก็ยังอยู่ครับผมยังเขียวอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ตายนะครับโดนฝนก็ได้ครับผมโดนฝนสาดได้นะครับโดนฝนได้นะครับ เพราะว่า